สวัสดีครับ มาผมมาพอกับเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศล นะครับ เราจะเริ่มนะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะนะครับ เป็นจังไดแน่พี่น้องพายุ เข้ามานะครับ แต่ทางบ้านเซลอาร์ตก็ บ่ทันมีน้ำคือเก่านะครับ แต่ว่าทางอื่นก็ ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมแน่นะครับ น้ำหลายแน่นะครับแต่ว่าทางบ้านผมกับบ่ทันมีฮอดน้ำสิไว้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง นะครับ ฉะนั้นแล้วเอ้าก็มีข่าวข่าวมาบอกคือเก่า นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับมือสองเนาะ อ่าช่วงนี้ก็มีรถอยู่ เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆ อ่าก็มีนี่ละ ตัวแรกนะครับ อ่า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้อุปกรณ์ครบชุดเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยอุปกรณ์ครบชุดเลยใบมีดผานตัวโรตารี่นะครับ อ่า ชั่วโมงการทำงานอ่าอยู่ที่ อ่า เจ็ดร้อยกว่านะครับเจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับอ่าตรงนี้ อ่า นะครับราคาอยู่ที่ นะครับ สองแสน ห้าหมื่น นะครับอุปกรณ์ครบชุดเด้อพี่น้องเด้อใบมีดผาน อ่าโรตารี่นะครับครบชุดเลยนะครับ ฝากฟรีฝากน้องคนใดที่สนใจนะครับ ฝากมาเอานะครับอ่าเดี๋ยวอีกจังหน่อยผมว่า อ่า บ่มีอ่า รถใส่นะครับหนางาน รถกะสิแพงขึ้นนะครับ ตัวนี้มีเหลี่ยมมีทะเบียนนะครับมีเหลี่ยมมีทะเบียนพร้อมโอนนะครับ อีกขั้นหนึ่ง แอล ซี ศูนย์ นะครับ แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด นะอุปกรณ์ครบชุดคือกันเด้อพี่น้องขั้นนี้ นะครับอุปกรณ์ครบชุดเลยใบมีดผานโรตารี่คือกันชุดมาตรฐานของคูโบต้า นะครับ ชุดมาตรฐานของคูโบต้าเลย รถคันนี้อยู่ที่ ชั่วโมงเดี๋ยวเสียวัด เมือง เมืองไห้นะครับ ครับชั่วโมงทำงานเท่าไหร่วะนี่เดี๋ยว สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ ใบมีดผานตัวโรตารี่ครบชุดเลย คือกันคันนี้นะครับสำหรับ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ ครบชุดอ่า มีเหลี่ยมพร้อมโอนนะครับ อ่ะมา อีกตัวหนึ่งนะครับหา หาสิบแรงนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ มีอยู่สองชิ้นนะครับมีใบมีดกับ ผานไถเด้อพี่น้องเด้อ อ่าใบมีดผานไถนะครับรถสภาพงามๆนะครับ อ่าไม่มีปัญหานะครับระบบ อ่าเครื่องนะครับ คันนี้ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ นะครับ ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสามร้อยสามสิบ สามสิบสาม ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น นะครับย้ำอีกเทื่อนึงเนาะใบมีดกับผานนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น นะครับรถสภาพแจ่มๆเลย นะครับสำหรับ แอล ห้าสิบ คันนี้นะครับ ชั่วโมงหลายแน่แต่ว่ารถส่วนหลายเพิ่นก็เอาไปลากเครื่องอัดเฟืองนะครับ อ่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับที่เขามาใหม่ ที่เซลอาร์ตรีวิวไปแล้วนะครับ รถคันนี้อุปกรณ์ครบชุดคือกันนะครับอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับเป็น แอล ซี เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ อ่ามึงพวกข้านพวกต่างๆนะครับ ไม่มีผานโตโรตารี่นะครับมีให้ พร้อมนะครับ นะครับ ราคาถูกแสนถูกเลยนะครับมีเหลี่ยมให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับ สองแสนสามหมื่น บาท นะครับเท่านั้นนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผู้ใดสนใจรถมือสองก็รีบมา มาเลือกเอานะครับ มักราคาใด นะครับ มักราคาใดก็ สนใจกะ รุ่นใดก็มาเมืองเอานะครับโทรมาสอบถามก่อนเด้อได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์เซลอาร์นั่นแหละศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับ สนใจรุ่นใดนะครับสามสิบหก สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบเจ็ดมีให้พี่น้องนะครับ หารถใส่เงินหาเงินใส่รถก็มาเมืองเอานะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่คัน นะครับ เอา นะครับ ถ้าสิเขามาจังใดก็โทรเข้ามาก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อรถ อ่ามันบ่อยู่แล้วนะครับก็สิได้แจ้ง แล้วเขามาเสียเวลาพี่น้องซื่อๆครับ จังใดก็โทรเข้ามาก่อนแล้วกัน นะครับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ในช่องเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลนะครับขายทั้งรถมือสองขายทั้งรถใหม่ นะครับผู้ใดอยากได้รถใหม่ก็มาเอานะครับผู้ใดอยากได้ รถมือสองก็เข้ามาเอานะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮี่นะครับสุขูสุขคนบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับ